สว่านโรตารี่ไร้สายแรงอึดทน ใช้งานสะดวก BOSCH นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเป็นสว่านโรตารี่ไร้สายนะครับผมของ BOSCH นะครับผมจะเป็นรุ่น GBH 180-LI นะครับผมตัวนี้ก็จะใช้เป็นสว่านโรตารี่ 3 ระบบนั่นเองนะครับผมตัวนี้ใช้งานสะดวกนะครับผมก็คือไร้สายตัวนี้ไม่ต้องยุ่งยากในการลากสายนะครับผมตัวนี้ก็ข้อง่ายๆในการใช้นะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดเราปรับมาตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเจาะไม้เจาะเหล็กนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปรับมาตรงกลางนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นเจาะปูนนะครับผมจะเป็นกระแทกนะครับผมแล้วก็ลงมาสุดท้ายตัวนี้จะเป็นสกัดนะครับผมก็คือไว้สกัดและผนังนะครับผมหรือว่าปูนนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับผมในการใช้ตัวนี้ก็จะใช้เป็นแบบ 18 โวลต์นั่นเองนะครับผมแบบตัวนี้คือข้อดีสามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตได้นะครับผมว่าเหลือเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ก็ปรับรอบได้ซ้ายขวานะครับผมตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้นะครับผมปรับกระแทกได้ตัวนี้นะครับผมครับจับกระชับมือนะครับผมในการเจาะตัวนี้ก็ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ไร้แปรงถ่านนะครับผมไม่ต้องกลัวว่ารอบจะตกเพราะว่าแปรงถ่านหมดนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มอเตอร์อย่างดีเลยนะครับผมเป็น brushless นั่นเองนะครับผมที่สนใจก็แวะมาชมสินค้าได้ที่บูธ BOSCH นะครับผมที่ EsboHome สาขาสระบุรีครับผมขอบคุณครับ